สวัสดีค่ะ วาย จี ตอบหลังสื่อรายงานเกี่ยวกับสัญญาของ Lisa BLACKPINK เรียกได้ว่ายังคงได้รับความสนใจจากสื่อเกาหลี รวมถึงแฟนๆอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับสัญญาของ Lisa BLACKPINK โดยในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม สื่อเกาหลีมัมฮวารายงานว่ามีโอกาสสูงที่ลิซ่าจะออกจากค่ายหลังหมดสัญญาในเดือนสิงหาคม แม้ว่าลิซ่าและ วาย จี กำลังหารือเรื่องต่อสัญญา แต่พวกเขายังตกลงกันไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานจากค่ายจีนที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อได้บอกว่าสื่อของเราบอกว่าเราอยากจะหารือกับลิซ่ากับการออกรายการ แต่ในขณะที่ประสานงานกับ วาย จี และตารางงานของลิซ่านั้น ได้มีการแจ้งกลับมาว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะจัดการตามตาราง หลังจากเดือนสิงหาคม เพราะการต่อสัญญาของลิซ่ายังไม่แน่นอน อย่างไรก็ตามจากกระแสดังกล่าว วาย จี ก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่า ตารางงานไม่แน่นอน เพราะเป็นตารางทัวร์รวมถึงงานเดี่ยวของแต่ละคนไม่ใช่เพราะการต่อสัญญา วาย จี ยังเสริมอีกว่าปัจจุบันกำลังคุยเรื่องการต่อสัญญากันอยู่และพวกเธอแบล็กพิ้งก์กำลังทัวร์บอลพิงก์กันอยู่ มีอะไรเพิ่มเติมจะรายงานอีกครั้ง และนี่ค่ะก็เป็นคำตอบโต้กลับของ วาย จี หลังสื่อรายงานเกี่ยวกับสัญญาของสาวแบล็กพิ้งก์ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ